ปู มัณฑนาขึ้นโรงพักแจ้งความหนุ่ม กรรชัย ทนายแก้วหมิ่นประมาท ปู มัณฑนาหิมทองคำโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมภาพโดยระบุข้อความว่าวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาประมาณ 14:30 น.นางมัณฑนาหิมทองคำผู้เสียหายได้มาร้องขอความเป็นธรรมต่อสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อและแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจโทเปรมชำนาญดูรองสว.สอบสวนสน.ทองหล่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่ 1. นายมนชัยจงไกรรัตนกุลหรือทนายแก้วผู้ต้องหาที่ 1 2. นายภูดิตกำเนิดพลอยหรือหนุ่ม กรรชัยพิธีกรชื่อดังผู้ต้องหาที่ 2 3. บริษัทดีคืนดีวันจำกัดผู้ต้องหาที่ 3 และกับพวกในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 ผู้ต้องหาที่ 1 ได้ใส่ความผู้เสียหายในขณะออกรายการโหนกระแสของผู้ต้องหาที่ 3 ที่ได้เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนและบุคคลที่ 3 รับฟังแล้วเป็นที่เข้าใจว่าในการว่าจ้างผู้ต้องหาที่ 1 ให้เป็นทนายความของผู้เสียหาย ผู้เสียหายให้ผู้ต้องหาที่ 1 ต้องไปโบ๊ะบะไปด่าคนนั้นคนนี้ออกสื่ออย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเป็นความเท็จผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่ไปตกลงว่าจ้างจำนวนหลายคนและผู้รู้ด้านกฎหมายจำนวนมากให้ความเห็นตรงกันว่าใครจะกล้าไปว่าจ้างให้ทนายความที่มีชื่อเสียงให้ไปด่าคนนั้นคนนี้ออกสื่อ ในประการที่น่าจะทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังโดยมีผู้ต้องหาที่ 2 พูดส่งเสริมสนับสนุนและผู้ต้องหาที่ 3 และทางช่อง 3 ได้มีส่วนร่วมในการเผย แพร่ออกอากาศไปสู่สาธารณชนโดยไม่ได้ตรวจสอบกลั่นกรองข้อเท็จจริงให้ถูกต้องก่อนทำให้ผู้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกสังคมเข้าใจผิดดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง ผู้เสียหายได้รับความเสียหายแก่ชื่อเสียงอย่างมากเพราะผู้เสียหายเคยประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงเคยได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนและรองนางสาวไทยอันดับ 2 จัดการประกวดโดยช่องเจ็ดสีร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์หลังจากได้รับตำแหน่งได้มีโอกาสไปเดินแบบชุดไทยจักรีหน้าพระพักตร์ในหลวงพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จากนั้นมีผลงานเป็นนางเอกละครหลังข่าวทางสถานีโทรทัศน์สีองค์ทัพบกช่อง 7 อย่างต่อเนื่องและสามีเป็นถึงอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตวังทองหลางอดีตพิธีกรและอดีตนักแสดงสังกัดดาราวิดีโอทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ผู้เสียหายขอความเป็นธรรมต่อไปว่าเหตุในการเลิกสัญญาว่าจ้างทนายความต่อกันนั้นไม่ใช่ผู้เสียหายให้ผู้ต้องหาที่ 1 ต้องไป โบ๊ะบะไปด่าคนนั้นคนนี้ออกสื่ออย่างนั้นอย่างนี้แต่เป็นเพราะผู้ต้องหาที่หนึ่งได้ทำหนังสือขอเลื่อนคดีต่อพนักงานสอบสวนไม่ถูกต้องตรงต่อความเป็น จริงและอาจจะถือได้ว่าเป็นเอกสารเท็จเพื่อจะนำไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนและผู้เสียหายเห็นว่าหนังสือดังกล่าวอาจจะทำให้ผู้เสียหายมีความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนหรืออาจจะถูกออกหมายจับเพราะเหตุในการเลื่อนคดีต่อพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกครั้งที่สองนั้นไม่ตรงต่อความเป็นจริงและความเป็นจริงผู้เสียหายมีอาการเครียดจนป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะถูกออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองไม่ใช่ผู้เสียหายต้องเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ป่วยที่ต่างจังหวัดซึ่งเป็นความเท็จตามที่ผู้ต้องหาที่หนึ่งได้จัดทำหนังสือให้และเหตุในการเลิกสัญญาต่อกันอีก ประการหนึ่งคือผู้ต้องหาที่หนึ่งไม่ยินยอมลงลายมือชื่อในหนังสือขอเลื่อนคดีดังกล่าวต่อพนักงานสอบสวนในฐานะเป็นผู้รับมอบอำนาจแต่จะให้ผู้เสียหายลงลายมือชื่อผู้เสียหายก็ไม่กล้าลงลายมือชื่อเพราะว่าหนังสือดังกล่าวนั้นผู้เสียหายเห็นว่าเป็นความเท็จไม่ตรงต่อความเป็นจริง ผู้เสียหายเห็นว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งที่ผู้เสียหายได้ว่าจ้างผู้ต้องหาที่หนึ่งให้เป็นทนายความเป็นเงินประมาณ 150,000 บาทผู้ต้องหาที่หนึ่งก็ต้องควรที่จะปกป้องผู้เสียหายตามกฎหมายด้วยเหตุดังกล่าวนี้จึงเป็นเหตุให้เลิกสัญญาต่อกันโดยสมัครใจ ส่วนเหตุที่ผู้เสียหายต้องขอความเป็นธรรมต่อสังคมโดยการโพสต์ข้อความลงสื่อสาธารณะเพราะว่าส่วนหนึ่งผู้เสียหายถูกผู้ต้องหาที่หนึ่งหักเงินจำนวน 50,000 บาท เป็นค่าทำหนังสือที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงดังกล่าวแต่เสียหายไม่ได้ต้องการที่จะขอเงินจำนวน 50,000 บาท ดังกล่าวนี้คืนเพียงแต่ต้องการเตือนสังคมและเตือนประชาชนว่าเวลาว่าจ้างทนายความนั้นควรที่จะต้องตกลงกันให้ชัดเจนในข้อตกลงต่างๆและต้องทำเป็นหนังสือสัญญามิฉะนั้นแล้วก็อาจจะได้รับความเสียหายอย่างเช่นผู้เสียหาย ส่วนเรื่องที่มีการพูดยอมรับกันในขณะออกสื่อว่ามีการหักให้ค่านายหน้านั้นผู้เสียหายมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการผิดมารยาท ทนายความข้อไหนหรือไม่อย่างไรในส่วนนี้ผู้เสียหายไม่ทราบเพราะเป็นส่วนของสภาทนายความที่จะต้องตรวจสอบและดำเนินการไปตามกฎหมาย